มาเมื่อวานนี้พูดถึงละครเรื่องกงการเวก
จ้ะ
คุณชายอดิศักดิ์แสดงโดยพี่กัปตันได้เจอคุณพ่อละ
ครับ คุณพ่อคืออาปุนะ
แต่ว่า อปุพี่ยาเอ๊ะ
พี่ปุ๊พี่ปุ๊
วันนั้นมาสัมภาษณ์บอกให้เรียกพี่ปุ๊อยู่
อันนี้คือเรียกในละคร
อ๋อโอเค
เรียกในละครเรียกในละคร
ซึ่ง
แต่ในละครเนี่ยไม่น่าเรียกพี่ได้ ด้วยความเคารพคุณอาปุ
เรียกพ่อเรียกพ่อ ซึ่งพี่ชายไปหาน้องชายแล้วว่า
เออ
เฮ้ยน้อง
ยังไง
เราจะต้องมาสืบหาความจริงกันน้องว่าเฮ้ย ที่พ่อเราเป็นแบบนี้
เออ
ว่าเป็นเพราะอะไร
เออ
ที่สำคัญเรตติ้งเมื่อวาน 5.4 ค่ะ
ปรบมือไปเลยค่ะ
แต่อีกอย่างหนึ่งที่หลายๆคนบอกว่าเฮ้ย ดีจังเลยอ่ะ
อืม
ผ่อนคลาย
ยังไง
ก็คือคู่พระเอกและเพื่อน
ครับ
จ้า
เพราะว่าพระเอกเนี่ยเขาจะมาทรงหล่อเท่ใช่ป่ะ
เอ
ฮ่า
แต่เพื่อนอ่ะตัวโดนตลอดเลยอ่ะ
อ
นี่
รับจบให้ตลอด
ตัวโดนอ่ะตัวโดนตลอดคือมีแบบในเรื่องนี้มีชาติตระกูลนะ
ครับครับ
เออ
ทรงหล่อนะทรงรวยนะ
เออแต่
แต่โดนตลอด
เออ
โก๊กกังตลอด
นี่ไง
เนี่ย
เอาโดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว
ดูดิ เนี่ยอันเนี้ย
พระเอกนางเอกเขาก็สวีทกันไป
สวีทกันคืออุบัติเหตุหกล้ม
แล้วเพื่อนอ่ะ
และแกจะขยื่นรถทำไม ขยื่นปุ๊บมันก็เลยเกิดฉากนี้ไง
เออ
ปุ๊บ เอ้ย
ตกใจเลยเพื่อนตกใจ
แต่ก็ขอบคุณนะ
และ อายไลน์ผิดด้วยนะเพราะว่าเพื่อนน่ะตกลงไปท้ายรถอายไลน์ผิดมองบน
เออ
เฮ้ยอย่าไปจับผิดน้องเขา เขาอึ้งอยู่
อ๋อเขาอึ้งเขาอึ้งเขาอึ้ง
เขาอึ้งเขาอึ้ง
นี่แล้วพระเอกก็คือข้ามไปได้
แต่เพื่อนเป็นไง
ข้ามไม่ผ่าน
คือมันกลายเป็นเราเวลาเจอคู่เนี้ยเราจะลุ้นนะ
เออ
ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
คือในเส้นที่แบบว่าตามช่วยพ่อใ
เออ
เข้าได้เข้าเข็ม
ครจะมาทำฮือโดนฆ่า อันนี้คาเลย
ฮาตลอด
ฮาตลอด
เออ
อ่า
ช่วยผ่อนคลายนะคะเลยชวนเขามาคุยกันหน่อย
จ้า
ครับ
ขอต้อนรับน้องเตียวหุยและน้องภูมิค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
อันนี้เป็นการร่วมงานกันครั้งแรก
สวัสดีครับ ครับ
ใช่
ของ
ผม
ครับผม
ทั้งสองคน
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เฮ้ยเธอแต่เธอดูสนิทกันนะเคยเจอกันมาก่อนปะ
เคยเจอกันตามตึก
เคยเจอครับใช่
ตามตึก
ตามตึก
ตึกนี้แหละตึกแกรมมี่นี่แหละครับ
ตึกที่ไหนลูกที่นี่
ตึกแกรมมี่ครับ
ไม่หนูเจอกันยังไงลูกหนูเจอ
นึกว่ามุมตึก
ครั้งแรกน่าจะเจอจากการไป
ไง
cast Across the Sky ครับใช่อันนั้นเหมือนมีโอกาสได้แบบลอง
อ๋อ
cast กับหลายๆคนอะไรเงี้ยมันก็จะวนๆๆกันไปแล้วก็เจอ
อาจารย์ ก็เลยได้เจอ
ใช
กันใช่อันนั้นคือค่รั้งแรกเลย
แล้วตอนแรกเจอกันเป็นไงฮะไอ้คนนี้ถูกชะตาไหมหรือไม่ถูกชะตากันยังไง
ตอนแรกเจอกันตอนนั้นต้องไป cast ด้วยกันด้วย
เธอเสี่ยมเหรอ
ไม่ถามเฉย
อ๋อคำถาม
ยังไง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 เออ
ชงเรียกว่าชงดีกว่า
ตอนแรกคิดว่าพี่เตียวอ่ะเป็นคนเรียบร้อยครับพี่
อ้าว
อ่า
เป็นคนแบบเงียบๆนิ่งๆดูสุขุม
ก็ใช่นะ ก็ใช่นะ
เออ
ก็เรียบร้อยไง
ปรากฏว่า สรุปคือ
ไม่ใช่หรอ
สรุปคือนี่เป็นประเภทเดียวกันเลย
อ๋อ
อ่า
นี่คือ
ใช่ครับ
ปงชึ่งเหรอปงชึ่ง
คุยได้ ปงชึ่งตลอดครับ
กระโปรงชึ่งด้วยกันใช่
ใช่ครับผม
พูดคุย
ใช่ครับ
ใช่
เฮฮาซึ่งเตียวหุยบอกว่าการปรับจูนเข้าภูมิง่ายมากด้วยความที่เขามีทักษะการเป็นพิธีกรภาคสนามของ
ใช่ครับ ใช่ครับ
Golden Song ของ
เฮ้ย
เน
เรา
อันนี้จะ
่
tie-in เหรอครับเนี่ย
ใช่เพราะว่าวันอาทิตย์นี้จะเป็นเริ่มซีซั่นแล้ว
ถูกต้องนะครับซีซั่น7นะครับฝากไว้ด้วยนะครับกล้องไหนครับเนี่ย
เออ
พิธีกรภาคสนามนะครับรายการ The Golden Song เวทีเพลงเพราะซีซั่นที่7นะครับผม
นี
เอออ่อน
ขอบคุณครับ
ก็เลยเขาก็เลยเหมือนกับแบบว่าชวนเราคุยเหรอใครชวนใครคุยก่อนตอน
เก่ง
คือก็คุยด้วยกันทั้งคู่อะไรเงี้ยเพราะว่า
มากอง
ใช่
เคยเจอกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับแค่รู้สึกว่ามันน่ะสนิทกันเร็วมากเพราะว่าแบบ
อ๋อ
ต่างคนต่างมีมุมตลกของกันและกันอะไรเงี้ยคุยกันแล้วมันแบบถูกคอ
ใช่ แล้วก็ ถูกต้องแล้วเป็นช่วงเวิร์กช็อปด้วยที่เราจะต้องมา work กันก่อนที่เราจะไปถ่ายไงครับ
ครับ
ใช่
มันก็เลยได้พูดคุยกัน
อ่
สนุกมากตอน
ใช่
เอ๊ะอายุ
เวิร์กช็อป
า
เป็นไงฮะทั้งสองท่าน
อันนี้พี่เตียวมากกว่าผม
ใช่
ประมาณ 40 ปี
ผม 27
โอ้โห
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่แล้วแต่
โทษที
อย่าพูด 40ได้ไหม
ว่านะ
อุ้ย
มันสะเทือน
มันกระทบ
40 ยังแจ๋วครับ
เออ
เห็นไหมเนี่ยนางอยู่เป็นไง
อยู่เป็น
นางอยู่เป็น
สรุปอายุห่างกันเยอะไหมจ๊ะ
นิดเดียวนิดเดียว
ผม 27
ผม24ครับ
อ่านี่ไง
เขาเคารพเราไหมเตียวหุยเขาเคารพเรา
ก็เคารพครับผม แต่ว่าในเรื่องนี้เล่นเป็นคนอายุเท่ากันนะ
ใช
อ่า
่
เป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกัน
เล่นเป็นอายุ 30
30นะฮะในเรื่องเล่นเป็นคนอายุ
อ่า
เออต้องโตหน่อย
30
ใช่ครับ
แต่ก็เข้ากันได้ดีมากเลยอ่ะไม่มีอุปสรรคเลยใช่ไหมเรามีเพิ่มมุกให้พุ่มกลับไหม
นะ
อุ้ยอันนี้มีเรื่อยๆ
จริงเหรอ
ใช่
เรียกได้ว่ามาทั้งจากพวกเราเองแล้วก็จากทั้งพี่วุ่นผู้กำกับเอง
อ๋อ
ที่คอยเพิ่มเติม <laughs> แต่ละบทแต่ละบาท
ไม่เธอแต่ภูมิเธอเป็นตัวโดนตลอดเลยอ่ะ
ใช่ครับ
อันนี้
คือเมื่อกี้ก็เดี๋ยวก็น้ำบ้างเดี๋ยวอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย
character เขาชัด
เออตอนอ่านบทมันมีบอกไว้ไหมว่าเราจะต้องโดนอะไรบ้างฮะ
ตอนอ่านบทมีนะครับอย่างลาดหน้าเนี่ยมีแต่ว่า
อือฮะ
ใช่
นอกจากนั้นไม่มีเลยครับ
ฮะ
อันนั้นน่าจะเป็นความสนุกของพี่วุ่นผู้กำกับที่ได้เห็น
เขาเห็นเธอทำได้ไง
ใช่
พอหนูทำได้ปุ๊บเขาก็ใส่ให้ไง
เออ
ไม่จริงๆบทตอนแรกลาดหน้าเหมือนจะเป็นผมโดนมั้งแต่พอเขา
ฮะ
อ๋อใช่ใช่
เห็นว่าเป็นภูมิอ่ะเขาก็เลยเดี๋ยวเปลี่ยนแล้วผมหลบได้ภูมิโดนแทนกลายเป็นตัวโดน
โถ
ทีนี้เลยโดนตลอดเลย
<laughs> ทีนี้โดนตลอดใช่ครับผม
ใช่ครับ โดนทั้งเรื่อง
โอ้โห
ให้เขาเป็นพระเอกไป
ใช่
อ่า
หล่อๆไป
ใช่
เราก็อาบน้ำมาแต่งหน้าใหม่ไม่เป็นไรหรอก
ครับผม ไม่เป็นไรครับ
<laughs> ไม่เป็นไรก็ได้
ไม่เป็นไรก็ได้
กว่าคืองี้กว่าจะจบเนี่ยไม่รู้ว่าภูมิจะโดนอีกขนาดไหนนะ
ไม่เพราะว่าพี่แจ๊คเรื่องของเรื่องอะ คุณผู้ชมเห็นน่ะโดนน่ะคือมันโดนทีเดียวถูกไหม
อ่า
เออ
แต่เวลาถ่ายทำอ่ะมันไม่ได้ทีเดียวถูกปะ
ใช่
ใช่ครับอย่างลาดหน้าเนี่ยก็มีคนพิมพ์มาว่าน่าจะโดนรอบเดียวแหละมั้งวันนั้นผมน่าจะถ่ายประมาณ
อ่าอ่าอ่า
2-3 รอบครับแล้ว
โ
ใช่
ก็มา
ห
สองสามรอบนั่นหมายความว่าเช็ดให้แห้ง
เช็ด
อ่า
เอาใหม่หมดเลย
เสื้อให้แห้ง
ใช่
และเริ่มใหม่
ศาสตร์ใหม่
ใช่ครับ
เพราะว่ามันจะมาแบบเป็นคราบเดิมแล้วอยู่ดีจะมาไม่
อ๋อ อ่าไม่ได้ไม่ได้
มันไม่ได
ได้
อีก
ใช่ค้รับ
ใช่
เพราะอะไรมุมกล้องเหรอฮะ
เช็ดใหม่หมด
น่าจะเป็นตาข้างซ้ายกับพริบไม่เท่ากัน
จังหวะ
ฮะ
โอ้โห
ใช่ครับแบบอย่างนี้ไม่ได้
นี่แหละครับ
เลยต้องเอาใหม่
สาเหตุที่ทำไมมันถึงต้องเป็นตัวโดน
ถึงโดด
แต่ว่าสองคนนี้น่าจะมีความเหมือนกันเพราะเป็นพ่อบุญทุ่มเหมือนกันสองคน
ครับ
อุ้ย
พอบุญทุ่ม
เวลาชอบอะไรเนี่ยก็คือแบบจะทุ่มจะเต็ม
ครับ
เต้าหุยชอบอะไรจ๊ะ
ผมชอบกาแฟครับผมมันแบบเริ่มจากการที่แบบเราแค่อยากลดความอ้วนเฉยๆก็เลยเริ่มกินกาแฟแล้วทีเนี้ยเราเห็นว่าคนดริปกาแฟมันเท่
อ่
ใช่
มันดูแบบ slow life อะไรเงี้ยเวลาไป
า
camping drip กาแฟแล้วมันเท่อะไรเงี้ย
เออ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 ปั่นปั่นเมล็ดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อันนั้นน่ะคือจุดเริ่มต้นของผมตอนแรกก็คงคิดว่าแบบคงเสียตังค์แค่ประมาณนึงแหละ
ทำเท่ๆ หมื่นหมื่นหลักหมื่น
จ้าจ้า
ใช่ครับไปไปมาๆคือแบบ
เท่าไหร่อ่ะ
ก็ไปไกลอยู่ก็เกินครึ่งแสนไปแล้วครับ
ก็5-6 หมื่นแล้ว
แค่ slow
เนี่ยเห
นี่
bar ที่บ้านนะ
รอ
นี่ที่บ้านเห
ใช่
ไม่หมายถึงหนู
รอ
ไม่อันนี้ที่ร้านครับอันนี้จะเป็นของที่ร้าน
เปิดร้านเลยเหรอ
คือร้านของเราเลยเหรอฮะ
คือ อันนี้เป็นร้านของรุ่นพี่ครับคือ
อ๋อ
ไม่ร้านเนี้ยเขารวมคนหล่อ ฉันไม่อยากไปมากเลยแต่
อ๋อ
ใช่
สามีไม่พาฉันไป
อยู่ไหนอยู่ไหน
พาพี่ไปดิ
ไปเดี๋ยวจบรายการแล้วไปกันเลยไหมครับ
หล่อมากวายดีมาร้านนี้โอ้โหดีมาก
เป็นสายเกาหลีเกาหลีครับที่ร้าน
ใช่ยิ่งยืนกันประมาณ5 คนนะเธอโอ้ยตาย
เธอใจเย็นนะเธอใจเย็น
ร้านอยู่ไหนอ่ะเตียวหุย
ร้าน
อะพี่แจ๊คเราไปด้วยกันป่ะ
อยู่เอกมัยครับ นี่
ไม่ไกลนี่
อยู่ตรงนี้เองไม่ไกล
อันนี้คือ slow bar ที่บ้าน
นะ หนูเลงได้หลายรอบ
อ๋อ
จะประมาณ
แล้ว
อันนี้ของที่บ้าน
นี้ ใช่
ไหนก็เหมือนที่ร้านเลยนะเตียวหุย
นั่นน่ะสิ
ถ้าไม่ติดที่กระเบื้องอะเนาะ
แต่อุปกรณ์คุณครบนะ
อุปกรณ์ครบอยู่ครับ
คือลงทุนจริงจังเลยเหรอฮะ
เฮ้ย
ผมเหมือนแบบมันบานปลายไปเรื่อยๆครับ
อืม
คือแบบว่าเรายิ่งชอบเรายิ่งดูเรายิ่งแบบอยากได้
ทำไมอ่ะเพราะมันจะช่วยทำให้อร่อยขึ้นหรืออะไรขึ้นหรือยังไง
ดูคลิปทั้งวัน มันเหมือนเป็นความชอบครับเหมือนพอเรารู้เรื่องมันเยอะเท่าไหร่เราก็แบบอยากทำต่อเรื่อยๆคือกาแฟมันแบบมันกว้างมาก
อืม
หรอ
ใช่ครับอุปกรณ์การทำกาแฟคือมันมีเยอะมากๆในโลกใบนี้คือแบบ
ครับ
มันไม่จบไม่สิ้นครับจริงๆใช่
ถ้าเข้าไปศึกษาแล้วเนี่ยมันจะมีรายละเอียดอีกเยอะมาก
ใช่
เหมือนแบบ
ตอน
ใช่ครับ
หลงเสน่ห์
ใช่ไหม
หลงเสน่ห์ใช่ครับ
กาแฟ
กลิ่นกาแฟ
ใช่ไหม
บาริสต้าด้วย
แต่ถ้าพี่แจ็คนั่งก็คือถ้าพี่แจ็คนั่งก็คือ
อะไร แม่ ทำไม
ไป
ไปด้วยกันนะ
ไปกินเอกมัย
โอเค
อ่ะ
ใช่
ตอนนี้ฝึกทำ
ต่อ
art latte art
ใช่ครับผมก็คือ
ครับ
ทำอะไรได้บ้างแล้วตอนนี้
เริ่มจากการชอบทำกาแฟเองที่บ้านใช่ไหมครับ
หัวใจแน่นอน
แล้วรุ่นพี่ก็คือแบบว่าชวนไปทำคาเฟ่เพราะว่าเขาเปิดคาเฟ่ใหม่อะไรเงี้ย
อ่ะฮะ
ช่วงนั้นผมว่างๆก็เลยแบบไปทำอยู่ที่ร้าน
ไป ล้นล้น
แล้วก็ฝึกทำลาเต้อาร์ตใช่
เฮ้ยสวยนะ
ออฟเธอทำได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้จ้ะ
โอ้ยอย่าไปถามความสามารถจากออฟเลย
<laughs> ความสามารถเรื่องนี้แล้วกัน
แต่ อันนี้มันช่วยให้เราแบบช่วยเรื่องสมาธิเรื่องความนิ่งเรื่องอะไรไหมครับเตียวหุย
ก็ด้วยครับใช่ใช่มันเป็นแบบทั้งสมาธิทั้งกล้ามเนื้อแขนอะไรเงี้ยครับคือมันต้องฝึกเยอะมากๆอะไรเงี้ย
อืม
นี่คือ 3-4 เดือนผมได้แค่นี้เองนะ
แล้วส่วนตัว มาโอ้ยแค่นี้ก็
เฮ้ยนี่ก็ดีแล้วเก่งแล้วภูมิยังไม่ได้ทำเลย
เดี๋ยวพาไปเท
ขอบคุณครับ นี่เขาเล่นฟิตเนสมาเพื่อชงกาแฟเลยนะ
เออใช่เล่นหา
เพราะว่าเขาบอกว่าต้องใช้กล้ามเนื้อ
ใช่
ใช่
ไตเสพต้องได้
ไบเซ็ปก็มา
เอ้ย
อุทานได้น่ากลัวมากนะเราอะ
ทำไมอ่ะถ้าเราจิตดีเราจะไม่รู้สึกมันน่ากลัวเว้ย
เราจิตดี
ส่วนภูมิเธอก็พ่อบุญทุ่ม
ครับ ครับผม
เธอชอบทีมไหน
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโอ้ไม่กล้าพูดชื่อนี้เลย
อุ้ยฟอร์มตอนนี้เป็นไงฮะ
โอ้พี่เอาเลยเหรอครับเนี่ย
ไม่เอาเธอเชียร์อะไร
เธอนิวคาสเซิลใช่ไหม
นิวคาสเซิล
โอ
อ๋อ
้ ช่วงนี้คุณพี่ออฟก็สบายหน่อย
กำลังดีกำลังดี
ใช่
หรอ
ช่วงนี้ผมไม่สบายเลยครับ
หรอเห็นว่า คุณพี่เขาทำฟอร์มไม่ค่อยดีเนาะ
ใช่ครับ
มาหลายแมตช์เลยเนาะเห็นว่าเท่าไหร่นะ
โอ้จะหนีตกชั้นแล้วตอนนี้
อ๋อ <coughs> ครับผม
กำลังเสียวๆอยู่
ต้องหนีจากการตกชั้นหมายความว่ากำลังจะตกชั้นเนี่ยหรอ
ฝากละครเรื่องกงกรรม
ไม่ฝ่ายเชียร์บอลเลยเหรอไม่แล้วภูมิไปหมดกับอะไรล่ะครับบอลน่ะ
หมดกับเสื้อบอลนี่แหละครับใช่คือก็
เสื้อบอล
นี่ไง
สะสมเสื้อบอลเสื้อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
ไม่แต่ซื้อแล้วไม่กล้าใส่นะเพราะว่าฟอร์มทีมยังไม่ดี
ใช่
เสื้อบอลนี่คือแพง
ใช่
จริงๆ
นะ
เรื่องจริงคือผมไม่กล้าใส่เลยคือซื้อมา
เอาจริงเหรอ
ทำไมอ่ะดูกลัวโดนล้อหรอ
มีทั้งซื้อมาแล้วก็ครับคือไม่ต้องออกจากบ้านนะคือผมใส่เดินลงบันไดมาพ่อกับแม่ผมล้อละ น้องผมก็ล้อ
ไม่
หรอโถ
หรือมันเป็นเคล็ดหรือเปล่า
ครับ
ทำไม
ใส่แล้วแพ้เปล่าลูก
พ่อกับแม่ผมก็บอกอย่างนี้
เออ
เวลาบอลมาดึกๆ ก็บอกอย่างนี้ว่าเอออย่าไปดูเลยภูมิดูแล้วแพ้
เออแต่จริงนะ
ผมก็เลยเถียงกลับไปเลย ผมไม่ดูก็แพ้
เอาไม่ช่วยเหรอ
<laughs> ไม่ให้กำลังใจเลยเหรอ
เหมือนกันเลย
สงสารจังเลยอ่ะ
ใช่ทุกวันนี้เลยไม่กล้าใส่ครับใช่
เออ
สะสมไปก่อนเนาะ
สะสมไว้ก่อน
หมดไปเท่าไหร่นี่หลายตัวอยู่
ก็ถือว่าหลักหมื่นอยู่เหมือนกัน แต่ถ้าเกิดเอาครบทุกตัวอย่างเงี้ยมันเลยไปเยอะก็มีบางตัวที่แฟนคลับซื้อมาให้ด้วย
โห ค่ะ
อ่า
เห็นว่าเราชอบ แมนยูอย่างเงี้ยครับใช่
แต่เขารักจริงมากนะครับใส่ไปกองทุกวันเสื้อแมนยูเนี่ยคือ
เหรอ
หรอ
เปลี่ยนวันละชุด
ช่วงนั้นฟอร์มดี ช่วงนั้นเพิ่งได้แชมป์มาผมก็อ้าวใส่เลยอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ เออ
ซีซั่นนี้ไม่ค่อยครับ
ให้พักก่อนให้เสื้อพัก
แต่ว่ายังสะสมเสื้อไหม
ใช่ครับ ยังสะสมอยู่ครับยัง
จบ
อ่า
สะสมอยู่
ฟอร์มไม่ดีแต่ก็ยัง
อ่าอ่าอ่า
ใช่
ก็
รัก
ยังรักยังรัก
ยังใจยังรักอ่ะแต่ยังเขารักของเขา
รัก รักของผมเปลี่ยนไม่ได้แล้ว
ไม่ใช่ว่าเก็บไว้ขายในอนาคตนะ
ไม่พี่ซื้อต่อมาแล้ว
เห็นสองคนโบ๊ะบ้าขนาดนี้เนี่ย
อืม
เวลาทำงานเขาจริงจังนะเขา
อืม
ครับผม
ครับ
แอบแบบดูเทคนิครุ่นพี่ในการเล่นด้วยนะ
อืม
อืม
เอามาปรับใช้
ใช่ครับ
หรอ เตียวหุยทำไงครับ
ใช่
คืออย่างผมอ่ะ
ดูใครบ้าง
อย่างพี่กัปตันพี่ภูริอะไรเงี้ยคือเราพยายามศึกษาความเป็นผู้ใหญ่
อ๋อ
คือด้วยอายุผมอ่ะในเรื่องอ่ะมันโตกว่าชีวิตจริงอะไรเงี้ยครับบางทีเราอาจจะหลุดความแบบเด็ก
ฮะ มันต้องโตขึ้น อ่าฮะ
ใช่เราก็เลยต้องพยายามไปดูพวกผู้ใหญ่ว่าเขาเล่นกันยังไงวิธีการพูดจาอะไรเงี้ยครับชัดถ้อยชัดคำแล้วมันยิ่งเป็นละครพีเรียดด้วยครับเราไม่
ครับ
ค่ะ
สามารถพูดเหมือนแบบเด็กในยุคปัจจุบันได้ที่แบบบางทีเราพูดแล้ว
ครับ
อืม
มันรวบคำอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ใช่มันก็จะเป็นปัญหาของพวกผมรุ่นเด็ก
ใช่แบบเราไปกันเถอะ
อืม
ใช่
เนี่ยอันเนี้ยไม่มี
feel แบบว่าทำอะไรอะอะไรอย่างเงี้ย
อะไรอ่ะ
ทำอะไรอ่ะ
คือมันไม่ได้ใช่ใช่
ไม่ได้ไม่ได้
ต้องสมจริง
ใช่ครับ ก็เลยต้องไปดูพวกผู้ใหญ่เขาเล่นกันว่าเขาพูดประมาณไหนจังหวะเป็นประมาณไหนอะไรเงี้ยครับ
อืม
อืม
ภูมิล่ะลูกดูใครคะ
ใช่ครับ ผมก็ดูพี่กัปตันนี่แหละครับก็เราก็ร่วมงานกันมาตั้งแต่
เนอะ
Across the Sky แล้วก็ดูพี่กัปตันพี่ภูริรวมถึงพี่แป้งด้วย
ใช่
อืม
ที่แบบพี่เฟสอย่างเงี้ยคือเขาเป็นตัวพ่อตัวแม่ Exact อะครับ
อืม
อืม
ที่เราได้มีโอกาสมาร่วมงานกันใช่แล้วก็ช่วงนั้นน่ะช่วงที่ถ่ายกรงกระเวกครับผมกำลังเล่นฟ้าจรดทรายอยู่พอดี
วัยรุ่น Exact เนาะยุคแรก
อืม
เราก็เลยต้องมาดูผู้ใหญ่เล่นกันว่าเราต้องปรับจูน
อ๋อ
outer ของเราเพราะว่าตอนนั้นเราก็ติดละครเวทีแล้วก็ต้องมาถ่ายละคร
เออ
คือละครเวทีจะต้องเล่นใหญ่
มัน for TV
เล่นใหญ่เล่นใหญ่
ใช่เราก็ต้อง มาดูในแง่ quality inner outer อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ว่าเขาเล่นกันยังไงก็ต้องมาจูนกันอีกทีครับ
อืม
ไม่ใช่ว่าเดินเข้ามา คุณพ่อสวัสดีครับ
แบบรัชดาลัย
พ่อ เข้าใจป่ะ
ติดมาจากฟ้าจรดทราย
ฟ้าจรดทรายไงฮิวฟาราไงเข้าใจป่ะ
ใช่ กลัวจะเป็นอย่างนั้นเอา
ถูกป่ะล่ะ
ใช่ครับก็เลย
มีติดไหมมีติดจริงๆไหม
เคยมีช่วงแรกๆช่วงแรกๆที่ติดแบบเล่นกระซิบอะไรเงี้ย
อืม
อ๋อ
เราก็กระซิบเหมือนละครเวทีสวัสดีครับ อย่างเงี้ยสมมติเป็นสวัสดีครับซึ่งจริงๆแล้วมันมีไวเลสติด
อ๋อ
อ๋อ
อ๋ออ๋อ
ไวเลส
แล้วก็สวัสดีครับ
อย่างนี้ก็ได้ใช่อะไรประมาณนี้ครับ
อ่า อ่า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 
เฮ้ยดีเลยแสดงว่าเรื่องนี้ก็ทำให้สองคนเนี่ยพัฒนาฝีมือ
อืม
ครับผม
ขึ้นไปเยอะเลยเนอะ
ครับผม
ใช่ครับ
แล้วคราวนี้ถ้าพูดถึงในละครบ้างคืนนี้สองคนนี่จะไปช่วยคุณตาเนี่ยเคยช่วยมาแล้วหลาย
อืม
ครับ
รอบ
ครับ
ใช่ครับ
คืนนี้ช่วยได้ไหม
นี่
อันนี้อยากจะให้ทุกคนเนี่ยติดตามรับชมกันคืนนี้นะครับผมบอกเลยว่าแบบเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ
เนี่ยดูสิ
คือแบบว่า
รู้เลยว่าโจรมา
ลุ้นตามทุกตอนอะ ลุ้นตามทุกตอนจริงๆใช่ครับผม
ครับ
แล้วเนี่ยคืนนี้ก็น่าจะเดือดขึ้นเรื่อยๆนะครับอยากจะให้ทุกคน
นี่
อุ๊ยอุ๊ย
ติดตามดูกันนะครับนี่
มีมีด มีมีด แล้วจะไปทันเหรอ แล้วภูมิแล้วเธอจะเป็นตัวโดน เธอจะโดนอะไรหรือเปล่า เธอ
เอางี้
หรือว่าจะโดน
จะไป รับมีดแทนคุณตาไหม
โอ้
ฮะ
ย
เป็นผมอีกแล้วเหรอครับเนี่ย
มาจากไหนก็ไม่รู้โดนแทงแทนนี่
ใช่ แต่ว่า
อาจจะเป็นไปได้ก็ได้
เออ
ต้องรอดู
อะไรก็เกิดขึ้นได้
อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ
เรา
โอเค
ผม
ก็ไม่ทราบ
ก็จริงก็จริง
โอเค เพราะฉะนั้นติดตามนะคะคืนนี้ 1 ทุ่มตรงค่ะกงกระเวกนะคะ
ครับผม
วันนี้ขอบคุณทั้งเตียวหุยและภูมิด้วยค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ